คณะนักบวชคามิลเลียน และสังฆมณฑลนคร Ratchasima ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการบ้านผู้สูงอายุ Ratchasima ซึ่งเป็นโครงการร่วมมือกันระหว่างคณะนักบวชคามิลเลียน และสังฆมณฑลนคร Ratchasima เพื่อเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจอันดี ใครขอเชิญทุกท่านร่วมรับชมและรับฟังการบรรยายสรุปเนื้อหา ความเป็นมาของความร่วมมือดังกล่าวณบัดนี้ คณะนักบวชคามิลเลียน ผู้ก่อตั้งคณะคือนักบุญคามิลโล เดเลลิส ท่านเกิดที่บุคเคียนิโก ประเทศอิตาลี จิตตารมณ์ของท่านนักบุญคามิลโล ที่คณะนักบวชคามิลเลียน สืบทอดต่อกันมาเรื่อยๆ ในการดูแลรับใช้ผู้ป่วยด้วยความรัก เพื่อให้คงอยู่ต่อไป นั่นก็คือ การรับใช้ผู้ป่วยด้วยความรัก ดุจมารดาที่มีต่อบุตรเพียงคนเดียว ที่กำลังเจ็บป่วย และพร้อมที่จะรับใช้ผู้ป่วยแม้ต้องเสี่ยงอันตรายถึงชีวิต ด้วยเหตุนี้ ท่านนักบุญคามิลโลจึงได้รับสมญานามว่า เป็นองค์อุปถัมภ์ของผู้ป่วย และองค์อุปถัมภ์ผู้ที่พยาบาลผู้ป่วย และภาพของนักบวชที่มีกางเขนแดงติดที่หน้าอก เป็นเครื่องหมายถึงการพร้อมที่จะแสดงความรักให้ปรากฏออกมาอย่างเด่นชัด ด้วยความกล้าหาญและเสียสละ สำหรับประเทศไทย สมาชิกของคณะได้เข้ามาทำงานด้านการดูแลสุขภาพอนามัยของผู้ป่วยและคนยากจนครั้งแรกในปีพ.ศ. 2495 และในปีพ.ศ. 2516 ได้จดทะเบียนเป็นมูลนิธิ ภายใต้ชื่อ มูลนิธิคณะนักบุญคามิลโลแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ มีศูนย์กลางของการปกครองอยู่ที่ เลขที่ 81/3 ถนนหลวงแพ่ง แขวงขุมทอง เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร มีบาทหลวงเชิดชัย เลิศจิตเลขา เป็นอธิการเจ้าคณะ และเป็นประธานมูลนิธิ กิจการของคณะมีหน่วยงานหลัก 17 แห่ง เฉพาะกิจการด้านดูแลผู้สูงอายุมีทั้งสิ้น 3 แห่งได้แก่ Camillian Social Center ปราจีนบุรี ก่อตั้งในปีพ.ศ. 2508 เริ่มแรกใช้ชื่อว่า สถานพักฟื้นผู้ป่วยโรคเรื้อนโคกวัด หรือนิคมนบุญคามิลโล เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยโรคเรื้อน แต่เนื่องจากในปัจจุบันผู้ป่วยโรคเรื้อนได้รับการรักษาให้หายเป็นปกติหมดแล้ว จึงได้ทำการปรับโครงสร้างให้มีความสอดคล้อง เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมปัจจุบัน ในการให้ความช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ยากไร้ ถูกทอดทิ้ง ไม่สามารถอยู่ในครอบครัวหรือชุมชนได้ Camillian Social Center สามพรานจังหวัดนครปฐม ก่อตั้งในปีพ.ศ. 2520 เป็นกิจการบ้านพักผู้สูงอายุ ปัจจุบันมีผู้สูงอายุที่อยู่ในความดูแล ทั้งผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตนเองได้และไม่ได้ จำนวน 140 คน มีเจ้าหน้าที่ดูแลจำนวน 80 คน โดยเน้นการดูแลผู้สูงอายุแบบองค์รวม เช่น ด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และจิตวิญญาณ ด้วยความรัก และรับใช้ตามจิตอารมณ์ของมูลนิธิ Camillian Social Center จันทบุรี ก่อตั้งในปีพ.ศ. 2542 เป็นบ้านพักผู้สูงอายุที่สวยงาม และมีความพร้อมในทุกๆด้าน ดังคำขวัญที่ว่า สวย สะอาด มารยาทงาม บริการด้วยรักและรับใช้ มีสภาพอากาศและธรรมชาติที่ร่มรื่นน่าอยู่ สามารถรองรับผู้สูงอายุได้จำนวน 100 คน ปัจจุบันมีผู้สูงอายุจำนวน 80 คน และเจ้าหน้าที่จำนวน 40 คน และในปีพ.ศ. 2555 คณะนักบวชคามิลเลียน เริ่มขยายงานเข้าสู่ภาคอีสาน ตามคำเชิญของสังฆมณฑลนคร Ratchasima จังหวัดนคร Ratchasima หรือ Korat เป็นประตูเปิดสู่ภาคอีสาน เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทย มีประชากรมากเป็นอันดับ2ของประเทศ มีความสำคัญด้านเศรษฐกิจและสังคม เป็นอันดับ3 รองจากกรุงเทพมหานครและเชียงใหม่ สังฆมณฑลนคร Ratchasima มีศูนย์กลางการปกครองอยู่ที่ศูนย์มิสซังเขตนคร Ratchasima เลขที่ 387 ถนนสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนคร Ratchasima มีพระสังฆราชยอแซฟ ชูศักดิ์ สิริสุทธิ์ เป็นประมุขของสังฆมณฑล ประกอบด้วยพื้นที่ 3 จังหวัด คือนคร Ratchasima บุรีรัมย์ และชัยภูมิ จำนวนประชากรรวม 3 จังหวัด มีทั้งสิ้น 5,211,455 คน และจำนวนประชากรที่เป็นคาทอลิก ทั้งสังฆมณฑล 6,391 คน สังฆมณฑลนครราชสีมา ได้ดำเนินงานด้านการศึกษา มีโรงเรียน 12 แห่ง และดำเนินการด้านสุขภาพอนามัย คือโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ ส่วนงานด้านการสงเคราะห์ มีศูนย์สังคมพัฒนาที่ให้ความช่วยเหลือเกษตรกร สตรีผู้ยากไร้ ผู้ติดเชื้อเอดส์ ผู้สูงอายุ พัฒนาครอบครัว ให้ทุนการศึกษาแก่เด็กยากจน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาติ สำหรับงานอภิบาลบ้านผู้สูงอายุนั้น โครงการบ้านผู้สูงอายุ Ratchasima นับว่าเป็นโครงการที่เป็นรูปธรรมที่สุด โดยความร่วมมือกับคณะนักบวชคามิลเลียน จากสภาพสังคมไทยที่กำลังเข้าสู่ยุคสังคมผู้สูงอายุ เป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้น และพระสังฆราชชูศักดิ์สิริสุทธิ์ในนามของสังฆมณฑลนครราชสีมา ได้มองเห็นความสำคัญของปัญหานี้ จังหวัดนครราชสีมาถือว่าเป็นเมืองใหญ่ และจำนวนผู้สูงอายุมีเพิ่มมากขึ้น บางครอบครัวมีเงิน แต่ไม่มีเวลาที่จะดูแลพ่อแม่ แต่ครั้นจะปล่อยให้พ่อแม่ต้องอยู่บ้านเพียงคนเดียวลำพัง ก็มีความกังวลใจเกี่ยวกับความปลอดภัยและปัญหาต่างๆที่จะตามมา แม้สังฆมณฑลจะมีงานด้านการดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้ว แต่นั่นเป็นเพียงการรองรับผู้สูงอายุส่วนน้อยที่มีกำลังทรัพย์มากพอที่จะจ่ายค่าบริการ เพราะค่าใช้จ่ายสำหรับการดูแลนับว่าสูงมาก จึงเป็นเหตุให้ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงบริการนี้ได้ ทำให้โครงการที่มีไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควร จากการได้เยี่ยมชมบ้านพักผู้สูงอายุคาเมเลียนโซเชียลเซ็นเตอร์จันทบุรี ได้จุดประกายความฝัน และเป็นแรงบันดาลใจให้กับพระสังฆราชชูศักดิ์สิริสุทธิ์ เกี่ยวกับโครงการบ้านพักผู้สูงอายุในเขตสังฆมณฑลนครราชสีมา แนวคิดที่จะพัฒนาโครงการบ้านผู้สูงอายุแบบบริการครบวงจร แต่อยู่ในราคาที่เหมาะสม และอยู่ภายใต้การบริหารงานของผู้ที่เชี่ยวชาญ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการร่วมมือกันพัฒนาโครงการนี้ ระหว่างสังฆมณฑลนครราชสีมา และคณะนักบวชคามิเลียน และอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญที่คณะนักบวชคามิเลียน ได้รับคำเชิญให้มาเป็นผู้นำในการพัฒนาโครงการบ้านผู้สูงอายุ เนื่องจากสังฆมณฑลนครราชสีมา มีความเชื่อมั่นในความเป็นมืออาชีพ ในการให้บริการด้านสุขภาพอนามัยของผู้ป่วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การให้บริการด้านสุขภาพของผู้สูงอายุ แต่ทว่าโครงการนี้จะสำเร็จลุล่วงไปไม่ได้ หากปราศจากความช่วยเหลือและการสนับสนุนด้านเงินทุนจากทุกท่านที่มีจิตศรัทธา ความปรารถนาที่จะให้โครงการนี้ เพื่อเป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนของพระศาสนาจักรคาทอลิก เป็นการแสดงถึงความเมตตาและความรักที่มีต่อผู้สูงอายุ ที่ไม่ใช่เฉพาะผู้ที่นับถือศาสนาคริสต์เท่านั้น แต่สำหรับทุกศาสนา เวลานี้ทั้งสังฆมณฑลนคร Ratchasima และคณะนักบวชคามิเลียน บริจาคเงินเป็นการเริ่มต้นโครงการนี้ และจะเริ่มต้นรณรงค์หาเงินสนับสนุนการก่อสร้างโครงการนี้ ทั้งในและนอกประเทศ จนกว่าโครงการนี้จะเสร็จสมบูรณ์